ครับก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมทริปนี้ผมก็มีโอกาส กลับบ้านนะครับ ช่วงหยุดยาวหนีโควิดนะครับ กลับมาที่บ้านฝาง สำหรับทริปนี้นะครับผมก็มีเทคนิค นะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ บ่อธรรมชาติ อ่างนะครับ ที่มันเป็นปลาธรรมชาติจริงๆนะครับไม่ได้เลี้ยงอาหารนะครับ เขา หากินตามธรรมชาติของเขาเลยกินกุ้งกิน พวก ตะไคร่น้ำอะไรพวกนี้นะครับ วันแรกผมก็ไปตก ปลาไม่กินนะครับ ไม่กินเลยเงียบกิ๊บนะครับ ผมก็ไม่เป็นไรครับอ่อยๆไว้เอาอาหารทิ้งๆอ่อยๆไว้นะครับ วันที่2ผมตื่นเช้ามาผมก็ไปตก เช้าๆเลย6โมงเช้าผมไปตก ทอยไปประมาณ 4-5 เม็ดนะครับทอยเหยื่อไป ปลาเข้ามากินนะครับ กินก็เยอะไป 3-4 ตัวครับประมาณ9โมงผมก็หิวข้าวละ ก็ขึ้นมากินข้าวก่อน คราวนี้พร้อมละ เตรียมตัวพร้อมละจะไปตกปลา ประมาณน่าจะประมาณบ่าย 2ครับผมลงไปอีกทีหนึ่งทาครีมกันแดดเลยมาร์คเดี๋ยวหน้าดำนะครับแดดร้อน ทีเนี้ย พอลงไป ผสมเหยื่อเสร็จ ทอยลงไป ผ่านไป3ชั่วโมงปลาไม่แตะเลยครับปลาไม่เข้ามาเลย ผมก็งงมากว่าเฮ้ยก็ตอนเช้ามันก็ยังกินนะครับ แต่พอช่วงบ่ายทำไมปลาถึงไม่กิน ไม่เข้าใจ ผมก็ไม่เป็นไรไม่กินก็ไม่เป็นไรไม่กินก็กลับนะครับก็กลับ พรุ่งนี้เช้าไปอีก นะครับ ไปอีกซึ่งผมก็คิดว่าเฮ้ย เดี๋ยวอ่ะ จะไม่ขึ้นมาละจะตกยาวๆไปเลย เตรียมน้ำไป ทาครีมกันแดดไป ปรากฏว่าตอนเช้าปลาก็ไม่กิน ผมก็เริ่มสงสัยแล้วเฮ้ยก็เมื่อวานมาตอนเช้าปลากินแต่ทำไมมาวันนี้ตอนเช้าปลาไม่กิน ก็เลยลองมา ดูครับลองมาคิดดูว่า เราทำอะไรหรือเปล่ามันอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็มารู้ มาคิดได้ว่าเฮ้ยเป็นเพราะมือเราเปล่า มือเรามีกลิ่นหรือเปล่า เพราะที่เราทาครีมกันแดดมาช่วงบ่าย แล้วปลาไม่กินเพราะช่วงเช้าที่ผมลงไปเนี่ย ผมไม่ได้ทาครีมกันแดดอะไรเลยก็ลงไปก็ไปตกตกดาดครับ ก็เลยลองวันนั้นแหละครับก็เลยลองเอาโคลนนะครับล้างมือให้สะอาดเลยครับ ล้างมือแล้วก็เอาน้ำในบ่อในสระครับล้างอีกมืออีกทีนึง คราวนี้ก็มาปั้นอาหารดูแล้วทอยลงไปประมาณ 5-6 เม็ดนะครับประมาณ 5-6 นาทีปลาเข้ามากินเหยื่อ ปลาเข้ามากินปุ๊บผมก็คิดเอ้าเฮ้ย รู้แล้วคราวนี้กูรู้แล้ว ว่าปลาธรรมชาติเนาะเวลามันได้กลิ่นพวกอะไรที่มันแปลกปลอมนะครับพวกสารเคมีพวกโลชั่นอะไรเงี้ยที่มันติดกับมือเรามันมีกลิ่นเนาะ ปลามันก็ไม่กินนะครับ อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับผมก็โอเคโอเคเข้าใจละ วันที่3อันเนี้ยวันนี้ครับผมก็มาตกอีกทีนึงนะพาไอ้เจ้า2ตัวนี้มาไอ้ดุกดิกไอ้แพนด้ามาเป็นเพื่อนมาตกอ่ะมานั่งตกตัวเช้าเลย แล้วก็ล้างมืออะไรเสร็จสับทอยไปนะครับ ประมาณ 2-3 เหยื่อ ปลาก็เข้ามากินนะครับเข้ามากินแล้วก็ได้เยอะครับได้เยอะแบบโหมันมากนะครับ ก็ เนี่ยครับ ก็เป็นเทคนิคนะครับฝากถึง นาๆนะครับที่ตกปลานะครับ เวลาจะไปตกปลานะครับจะทาครีมกันแดดจะทาโลชั่นอะไรเนี่ยครับล้างให้สะอาดเลยนะครับล้างให้เกลี้ยงอย่าให้มีกลิ่นติดมือเลยนะครับนิดเดียวก็ไม่ได้นะครับเพราะปลาธรรมชาติพวกเนี้ย คือมันจะไวอยู่แล้วนะครับไวกับพวกกลิ่นอะไรที่มันแปลกปลอมนะครับมันก็ไม่เข้าใกล้เลยนะครับ ก็ติดตามรับชมนะครับ
มาแล้วครับ หนึ่งตัว ปากบนนะครับ ปากบน